นี่ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายพามาดูบอนสี อันนี้เขาเรียกว่า
นกสีอุสา
นกสีอุสานะคะท่านผู้ชมใครที่กำลังมีอันนี้เนาะจะมีสองอันที่คล้ายกันก็คือนกกระทากับนกสีอุสาใช่ไหมคะเราจะสังเกตได้ยังไงคะพี่ว่าเป็นนกกระทาหรือว่านกสีอุสาคะ
นกกระทาแต้มจะขาว แต้มเขาจะไม่มีสีชมพูแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ แบบนี้นะท่านผู้ชม
ค่ะอันนี้ถ้าฟอร์มเต็มแล้วแต้มสีชมพูเขาจะกัด
อ๋อ
สีเต็มกว่านี้ค่ะ
ถ้านกสีอุสานะท่านผู้ชมตรงขาวๆเขาเนี่ยจะมีสีชมพูใช่ไหมคะ
จะเป็นสีชมพูหมดเลยนะพวกเนี้ย
อ่าจะเป็นสีชมพูหมดเลยนะที่ในเม็ดขาวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่นกกระทาสี
แต่ถ้าเป็นนกกระทาเป็นสีขาวล้วนเนาะอ๋อ
ค่ะ
แสดงว่า
หน้าเต็มมันมีนะนกสีอุสาอยู่ข้างบนมีอยู่ต้นนึง
ก็คือ อ๋อ ค่ะ นี่ท่านผู้ชมนี่คุณพี่นะคะ นะเยอะมากเลยท่านผู้ชมริมตรงนี้อยู่ตรงเขาลังนะคะ
ชิมได้ <laughs>
นี่ค่ะ
ให้ชิมก่อน เดี๋ยวปีหลังมาจะแผ่แนวให้
ค่ะ
กำลังจะเอาแนว
<laughs> คุณยายกำลังปลูกเอาแนวนะคะ
จ้าฉันก็ชอบกินด้วย
เนี่ยตรงเนี้ยนก
ค่ะ
หน้าเต็มมันอะมาดูเลย
ค่ะไหนคะพี่ อ๋อนู่นเดี๋ยวเราจะพาพี่เขาไปดูเอ้ยตามพี่เขาไปดูนะคะ <laughs> นี่ท่านผู้ชม อ๋อข้างในก็มีด้วยอ๋อ
อันเนี้ยหน้ามันจะประมาณเนี้ย
ขอบคุณค่ะพี่
เนี่ยนกสีอุสา
อ๋อนกสีอุสาหน้าเต็มจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะมันคล้ายกับนกกระทานะคะ
นกกระทาจะแต้มขาว
นี่อันนี้จะเป็นบอลเลมอนนะคะ เลมอนลายมีตรงนู้นมีบอลสีด้วยนะคะ มีต้นอะไรบ้างคะพี่
อันนี้พี่เหลืออย่างละกระถางของขายหมดแล้วเหลือแต่เก็บอันเนี้ย
ขายหมด โอ้แสดงว่าช่วงที่บอลสีอันนั้นนี่คือคนแวะเต็มแน่เลย
ค่ะ เต็มตรงนี้เลย
อันนั้นคืออะไรคะพี่
รวยล้นฟ้า
อันนี้เป็นของไทยใช่ไหมคะหรือว่า
ของไทย
อ๋อรวยล้นฟ้านะ
ตัวนี้ตัวนี้ก็ใช่นี่นะอันนี้จะมีตัวนี้จะมีแบ่งขายอยู่เพราะมันมีสามกระถาง
อ๋ออันนี้คือลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้มันกัดสีเต็ม
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่ไม่เคยเห็นเลย
จำไม่ได้เหมือนกันที่ซื้อมาเก็บ
แล้วไอ้ต้นนี้ล่ะคะ
ไม่ได้จำชื่อ ตัวนี้ เป็นเป็นบอนเก่าอ่ะพี่จำชื่อไม่ได้
อืมถ้าใครสนใจบอนสีนี้ก็ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะพี่
ตามป้ายเลยศูนย์หกสองสี่สามแปดแปดแปดสามหก
ตามป้ายเนาะ โอเคทั้งเบอร์ทั้งไลน์เลยนะคะอันนี้นี่ตาละแม่กุสุมาแดงๆเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อันนู้น
เป็นบอนหัวหมดเลยไม่ได้ไม่ได้ผ่า
หัวหมดเลยเนาะเพราะเราเลี้ยงนอกตู้ด้วยนะคะมีหัวหมดเลยนะคะนู่น เยอะเลยท่านผู้ชมไก่ราชาวดีก็สวยๆค่ะ อันนี้มันคืออะไรคะพี่
จอมทัพ แต่เป็นหัวใหญ่มันก็เลยใบใหญ่
อ๋อ จอมทัพหัวใหญ่นะคะ
ไก่ราชาวดี
นี่ โอเคท่านผู้ชมใครสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้นะคะ นู่นนะนู่นนะคะนู่นกัดสีสวยๆเลยค่ะ อ่าวันนี้ไฟไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ